ครับวันนี้ติไฟบางกะปิเรามาทำบุญนะฮะที่โรงเรียนวัดกุดเวียนโคราชนะครับผมเรามาต่อยแล้วสอนมวยน้องๆนี่ด้วยทางขวามือครับชื่ออะไรครับเอเบอร่าครับเอเบอร์พู่าซ้ายมือผมชื่ออะไรครับดอนแมนชันครับดอนแมนชันใช่ใช่โอเคอันนี้เราเล่นกันประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นพอครับเป็นการสอนเชิงกันพี่พี่ดอนมีประสบการณ์มากกว่าโอเคในกาฬิกามวยไทยนะครับ ยินีเป็นนักยีาครับพร้อมพร้อมไปเฮ้ยไปิ0เปอร์เซ็นต์เฮ้ยไปเฮ้ย้ยเฮ้ยไปเฮ้ยไป

เี่ยับไปเฮ้ยับไปเฮับดี๋ยวหมดเล้จิมลจิมล้มลับไปโอ้ยมล้วมล้วดนหาหน้าดอกนี่ดีละวายฮ้

ขึ้นไปข้าอร่อยครับเจนนี่ขึนข้าวอร่อยเนฮ้ยเฮ้้ไปเ้ไป uh ้ huh <S <s 1 <S 1 <S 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 ิสุดท้ายสิบวิสุดท้ายวิิงเึ้ไปาเสอยหนึ่หมดเวลาสุดยอดครับสุดยอดครับ 蹲牢，蹲牢。